สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรนะครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้มาที่จังหวัดเจียงไฮ้ครับเหนือสุดยอดในสยามไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับ brand ambassador หรือทูตทางการเกษตรของบริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่นหญิงทิติการครับสวัสดีครับน้องหญิงทิติการครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยในฐานะ brand ambassador ครับทูตทางการเกษตรของบริษัทเวิร์คคลาส
ค่ะ
เห็นจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นแหล่งที่เกษตรกรปลูกทุเรียนกันแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
น้องหญิงครับเรามีความรู้สึกอย่างไรครับ
จริงๆแล้วหญิงมีความรู้สึกดีใจมาก
ครับ
ที่ปุ๋ยของเรารวมถึงผลิตภัณฑ์ของพวกเราเนี่ยนะคะกระจายไปในหลาย
ครับ
ๆ พื้นที่
ครับ
ในหลาย ๆ จังหวัดในประเทศไทยรวมถึงที่จังหวัดเชียงรายด้วยแต่ว่าวันนี้นะคะหญิงเองเนี่ยอยากที่จะมาเห็นกับตา
ครับ
แล้วก็มาด้วยความห่วงใยว่าเอ๊ะในส่วนที่เรามาเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นไหมมันมีปัญหาจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหญิงอยากจะมาดูว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์รวมถึงปุ๋ยทางดินปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะมาดูว่าสามารถแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้อย่างไร
โอ้นี่เธอมาสร้างความมั่นใจครับว่า
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วประเทศจะได้รับความมั่นใจจากหญิงเกษตรว่านะครับเธอนั้นมาติดตามการทำงานที่แท้จริงวันนี้เราอยู่ที่บ้านโป่งน้ำตกครับตำบลบ้านดู่ครับอำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้ครับที่นี่ครับเขาปลูกทุเรียน20กว่าต้นนะครับแล้วก็อายุ 7-8 ปีปรากฏว่าทุเรียนของเขานั้นครับต้นก็ไม่ใหญ่ตามควรจะเป็นอายุ 7-8 ปีต้นเหมือน3ปีใบครับโอ้โหเหลืองซีดบางนะครับไม่สามารถสะสมอาหารได้เวลามีดอกดอกก็ร่วงครับเวลามีผลผลก็ร่วงแล้วเกษตรกรจะได้รับผลผลิตอย่างไรวันนี้มาติดตามกันที่นี่ครับทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ท่านแรกคงเป็นเจ้าของสวนแน่นอนนะครับ
ครับ
มีชื่อมีเสียงว่าใดครับเรียนเชิญครับ
อ๋อผมชื่อธีรพัฒน์ครับชื่อเล่นสวงครับ
สวงนะครับเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
ครับ ครับ
ครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อว่าใดครับเรียนพี่น้องเลยครับ
ชื่อส้มเกลี้ยงเรือนสังค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่ส้มค่ะ
พี่ส้มนะครับเหตุใดจึงพาผมมาที่ สวนทุเรียนแห่งนี้ครับพี่ส้มครับ
พอดีพี่ส้มก็เข้ามาแอวตามสวนทุเรียนตามบริเวณนี่อยู่แล้ว ก็เลยมาเจอน้องเขา ถามน้องเขาว่ามีปัญหาอย่างพ่องในสวนทุเรียนนี่น้องเขาก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นระยะเป็นดอก ดอกมันก็ร่วง ติดผลผลก็บ่ได้ผลจะร่วงก็เลยบอกว่า
อืม
ปีมีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำน้องสามเกลอเวอร์แพน ค่ะ
อ๋อ
น้องลองเอาใจพอบอ
อืม
ครับ
ลองดูบอ
ค่ะ
พอดีน้องเขาก็เลยว่าอ่ะลองก็ลอง
ครับ
ก็เลยน้อง
เป็นที่มาที่ไป
เป็นที่มาที่ไป
ปาผมมาที่นี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อปาผมมาที่นี่ครับพี่น้องครับเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายและเริ่มต้นที่จะทำทุเรียนแต่ความรู้องค์ประกอบนั้นครับปัจจุบันบ่ต้องศึกษานะครับศึกษาแค่3เกลอ ไอ้สวงครับ
ครับ
ในฐานะเจ้าของสวนพี่ส้มเปิ้ลมาบอกเฮาตอนนั้นปัญหากับทุเรียนของเฮาที่บอกว่า มันเป็นปัญหาตั้งต้นเป็นใดใบเป็นใดดอกเป็นใดผลเป็นใดอธิบายพี่น้องให้ฟังกันครับ
คือตอนแรกนะครับที่ยังไม่ได้เจอนะครับคือต้นจากลำต้นนี่จะออกแค่แกนเหลืองใบเหลืองนะครับโทรมอย่างนี้เนาะ
ครับ
ครับหลังจากเจอปีส้มก็เลยลองผลิตภัณฑ์ดู3 เดือนแรกลองดูก่อนว่าเป็นยังไง
ครับ
แต่มันก็มีผลแตกต่างตั้งแต่เดือนแรกแล้วครับเดือนแรกก็ใบก็กระตุ้นขึ้นมาเขียวขึ้นมาแล้วครับดูใบไม่เป็นโรคอย่างเงี้ยครับเนาะใบดูดีใบเริ่มหนาสวยอะไรเงี้ยครับ
โอ้อันตอนที่พี่ส้มปลามาแนะนำนะไอ้สวงผสมแบบจะใดครับใช้คู่หูจะใดครับ
น้ำ200 ลิตรใช้คู่หูใช้ผงดำ
แผ่นหนานะครับผม
เวอร์แพนนะครับ ครับ15 ช้อนพูนต่อน้ำ200
ครับผม
ลิตร
200 ลิตรสามฝา
แล้วก็สามฝาไคโตซาน
น้ำ200 ลิตร
300 ลิตรครับพ่นทุกๆ7 ถึง 10 วัน
10วัน
ครั้งแรก
ครับ
ครับ
พอครบเดือนไอ้สวงเห็นการเปลี่ยนแปลงคือที่อู้ไปตะกี้ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าใบเกิดเขียวขึ้นจากที่เหลืองต้นที่มันแคะมันแกนมันเกิดจากอย่างขึ้นครับต้นแคะแกน
ครับ ก็พัฒนาขึ้นนะครับมันเริ่มแตกยอดหากมันก็เริ่มออกจากนอกสวนพุ่มอย่างเงี้ยครับ
โอ้ฮะ
เริ่มขยายออกแล้ว
ขยายห้าขึ้นเนาะครับผม
ใช่ครับใช่
แล้วก็ตอนนั้นเอาใจหญิงเกษตรเข้ามาดูแลหรือยังครับ
เชื้อควบคู่กันครับ
หญิงเกษตรนะใจจะใดครับ
คือทุกๆ10 วันใส่เลยครับ
กี่กิโลต่อต้นครับ
แรกๆผมใส่แค่1 โลก่อน7 วันถึง 10 วันครับ
7 วัน 10 วัน
พอๆกัน
ครับ
ครับใส่คู่กันเลยครับ หลังจากนั้นก็ขยายขึ้นเป็น2 โล 3 โลอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้คือผลของมันคือรากพืชก็ขยายขึ้นตัว
ใช่ครับใช่
แล้วมันก็ไปผสมร่วมกับคู่หูมหัศจรรย์ถูกครับ
ครับครับ
เห็นเกิดการเปลี่ยนแปลงของใบลำต้นเหรอครับลำต้นเป็นใด
ลำต้นขยายรู้สึกจะขยายขึ้นครับจะปีออกเลยครับปีครับลำต้นจะปี
กะ
ปรีออกเลยเพราะมันขยายขึ้น
ครับปี ใช่ครับจากที่มันแค่แกนเนี้ยมันจะปีออกเริ่มปีออกขยายขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ
เอาแปลว่ามันเริ่มขยายวงรอบปีของมันถูกครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ยังเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เอาละครับ
ค่ะ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของต้นเปลี่ยนแปลงของกิ่งก้านเปลี่ยนแปลงของใบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนที่มันเป็นดอกแล้วครับไอ้สง
เป็นดอกผมก็กระตุ้นด้วยคู่หูแพนนี่แหละครับกระตุ้นทุกๆ7 วัน 10 วันทีหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าเวลาดอกออกมาปุ๊บนี่ดอกจะหนาดอกจะก้านยาวครับดอกดกเป็นพวงใหญ่เลยครับ
ก็ครับ
ครับ
กุเตอร์มันร่วงเนี่ยปีเนี้ยมันร่วงหนักกว่าครับ
ก็ร่วงสลัดออกที่มันไม่สมบูรณ์ครับที่มันสมบูรณ์จริงๆสลัดทิ้งไอ้ที่สมบูรณ์ก็ติดเยอะครับติดเยอะเยอะกว่าปกติที่ผ่านมาครับ
อืม
เปลี่ยนแปลงชัดเลย
จาก ชัดเห็นได้ชัดครับ
พอใช้สามเกลอปุ๊บ ดอกก็ติดดีก้านก็ยาวดอกก็เป็นพุ่มเป็นพวง ผลมันแล้วครับหน่วยมันอะเป็นไดพ่อง
ที่หลังจากที่ไม่ได้ใช้นะครับ
ครับ เมื่อก่อนที่ยังไม่ใช้นะฮะ
ครับไม่ได้ใช้นะครับ
ครับ
คือผลออกมาจะลูกบิดเบี้ยวครับทรงไม่สวย แค่แกนไม่ขยายภูเงี้ยครับ
อ๋อ
หลังจากปีนี้ที่ใช้ไปแล้ว
ครับ
ผลผลิตออกมา ภูเต็มทั้ง5ภูเลยครับคือเต็
ก็ไม่ ครับ
มสวยกว่า
พูดด้วยเสียงหนักแน่นนะครับว่าเต็มสวยกว่าแค่นี้ก็สรุปได้ง่ายๆครับว่ามันเต็มทุกภูแล้วก็สวยกว่าทุกครั้งนะครับทุกปีที่ผ่านมาหลังจากเรียกมาเจอสามเกลอเวอร์แพน
ครับ
ขนาดนี้ครับน้ำหนักของแต่ละลูกที่เราเล็งเห็นเนี่ยครับตอนนี้มีตั้งที่ออกผลผลิตนี่กี่ต้นกันครับ
ประมาณ20ต้นครับ
20 ต้นนะครับ
ครับ
น้ำหนักของลูกเหรอครับ
น้ำหนักลูกกะว่านะครับด้วยสายตานะครับประมาณ3โลขึ้นถึงประมาณ6-7โลครับ
โอ้
ลูกใหญ่
อันนี้ให้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่2เหรอครับการให้ผลผลิตครั้งนี้
ครั้งที่3ครับ
เป็นว่าครั้งที่3ก็เห็นแตกต่างกับ2ครั้งที่ผ่านมา
เห็นนะครับเห็นชัดเลยครับเห็นชัดเลยครับชัด
ชัดเลยครับ ปีครั้งที่2นะผลผลิตที่เห็นเนี่ยครับประมาณสักกี่กิโลกันเมื่อตอนที่ยังไม่เจอสามเกลอนะครับ
น่าจะไม่ถึง100โลนะครับน่าจะประมาณสัก 70-80 โลนะครับเพราะลูกไม่สวยนะครับลูกมันเล็กครับ
ลูกไม่สวย และก็จำนวนผลผลิตก็น้อย
ใช่ครับใช่
วันนี้เรากะไว้กี่ลูกครับทั้งหมดเนี่ยครับ
ตอนนี้คร่าวๆด้วยสายตานะครับประมาณ130ลูกครับ
เพิ่มขึ้นมาที่สำคัญคือเพิ่มขนาดขึ้นมาด้วยน้ำหนักขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ไอตอน100ลูกนั้นน้ำหนักกี่กิโลกันครับตอนนั้น
ประมาณ 70-80ครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมาประมาณสัก400-500 โลครับ
แล้วครับ
ครับขยายขึ้นเยอะครับ
โอ้
ลูกมันโตขึ้นไงครับ
ท่านคิดดูนะครับว่า100ลูกได้ประมาณ 70-80 กิโลตอนนี้130ลูกนะครับได้ไปถึง500กิโล
คาดการณ์ว่า มันมากกว่าครั้งแรก
ครับ
มากเลยนะคะ
มัน70กิโลขึ้นมาเป็น 500กิโลแค่นับลูกนะครับเพราะว่าลูกมันหมายถึงจำนวนของกิโลด้วยถูกไหมครับแต่พอมาเรื่องของความสวยความเต็มนะครับของภูแล้วก็ความสวยงามนะครับน้ำหนักของลูกโอ้นี่มันเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับในฐานะน้องหญิงเนี่ยมาติดตามในฐานะเป็น
ใช่ ค่ะ
brand ambassador นะครับ
ค่ะ
มาสร้างความมั่นใจน้องหญิงเห็นอย่างนี้เป็นไงครับบ่งบอกพี่น้องประชาชนที่มาดูด้วยตาของตัวเองนะครับ
ในระหว่างที่หนูฟังพี่สวงพูดไปนะคะหนูมีความรู้สึกว่าหนูใจฟูแทนเขาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเหมือนกับพี่สวงหรืออาจจะมากกว่านี้อยากให้ลองเปิดใจเหมือนกับพี่สวง
ครับ ครับ
ในวันนี้เนี่ยพี่เขาเห็นกับผลลัพธ์ในสิ่งที่เขาได้ลองทำมาแล้ว1 ปีที่ผ่านมากับการเปิดใจให้กับผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์นะคะหรือว่าจะเป็นปุ๋ยหญิงเกษตรทั้ง3ตัวนี้นะคะเรียกกันง่ายๆว่า3เกลอเวอร์แพนช่วยเราได้จริงช่วยตั้งแต่ดิน
ใช่ครับ
รากลำต้นใบรวมถึงผลที่ออกมาตอนนี้หญิงมองไปเนี่ยหญิงรู้สึกปลื้มปิ่มกับพี่มากๆเลยอ่ะ
โอ้โห นี่คือ brand ambassador นะครับแล้วมาเห็นด้วยตาตัวเองนี่เริ่มต้นครับที่เหนือสุดยอดในสยาม
ค่ะ
พี่สวงครับในฐานะเจ้าของสวนและเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดนะครับว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะที่มีสวนทุเรียนเหมือนกับเราพันหมอนทองอย่างนี้พี่สวงครับช่วยบอกพี่น้องชาวภาคเหนือที่กำลังปลูกทุเรียนผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเขานั้นเป็นจะใดบอกไปเลยครับความในใจของพี่สวงเองครับเรียนเชิญครับ
คือจะอยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวที่จะใจครับคือใช้ได้เลยครับใช้แล้วมีผลประโยชน์และเห็นผลได้ชัดกว่าครับจากเดิมคือเห็นได้ชัดเลยครับว่าดีดีจริงๆครับ
สั้นชัดเจนง่าย
ชัดเจนแต่จริงใจนะ
จริงใจครับเพราะน้ำเสียงลีลาน้ำหมายความว่ามีความภาคภูมิใจมีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์พี่ส้มครับในฐานะของ ผู้ที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์พี่ส้มมองว่าคนตังภาคเหนือของเราเนี่ยยังขาดการดูแลเอาใจใส่ต้นพืชจะใดแล้วก็สามารถจะลดต้นทุนด้วยวิธีการใดพี่ส้มช่วยบอกเพื่อนตัวครับ
แม่นค่ะ เพราะในจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ย ตามที่พี่ส้มไปแอวมาน่ะเจ้า
ครับ
เชียงรายของเรานี่ปลูกทุเรียนเยอะมากเจ้า แล้วก็มีหลายสวนหลายตี้ที่บ่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเราเนาะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องในจังหวัดเชียงรายของเรา ลองใช้ดูว่ามันจะดีแค่ไหนเจ้า
ผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับ เวิลด์แพลนท์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ช่วยเกษตรกรได้จริง สิ่งที่เป็นสโลแกนประจำตัวของหญิงเกษตร ผู้ที่จะมาเป็น brand ambassador ของบริษัทเวิลด์คลาสท่านว่าไว้อย่างนี้ครับ
ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษตกค้าง เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน ยั่งยืน
โอ้โหเสียงเพราะๆครับนี่คือหญิงทิติการ
ค่ะ
brand ambassador สามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่สำคัญครับเธอเป็นนักร้องที่ประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยทั่วประเทศ วันนี้ครับความสุขของคนไทยที่มีผลิตภัณฑ์สามเกลอดีๆ ใช้กันทั่วประเทศอย่างนี้ รีบใช้นะครับไม่ต้องตัดสินใจนาน เพราะมันตามที่ brand ambassador ว่าไว้จริง ๆ วันนี้เราทั้งสองนะครับพร้อมทั้งเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ได้มาให้ความรู้ความกระจ่างแก่เกษตรกรทั่วประเทศ เราทั้ง 4 ขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้า brand ambassador มิสเตอร์เกษตรยั่งยืน และเจ้าของสวนที่ไหนครับ จะได้ให้ brand ambassador ไปติดตามการทำงานของสามเกลอบอกมานะครับเพราะว่าท่านนั้นคือหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้เจอกับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้
ค่ะ
วันนี้เราทั้ง 4 ลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ